เอาเลยครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ map Floppa Pirate map น้องแมว Floppa คนไทยนั่นเองนะครับ คือในคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนคุณผู้ชมหาอาวุธที่โคตรดีนะฮะ นั่นก็คือดาบกล้วย Banana Sword และอาวุธของหนวดขาวบิเซนโตนั่นเองนะครับสำหรับคุณผู้ชมคนไหนต้องการเติม Robux ราคาโคตรแจ่มมาทางนี้เลย Smoke Bug ร้านบริการรับเติม Robux สูงสุดถึง rate 10 บริการ gift item ทุก map และฟาร์มเวลราคาถูก แถมยังมีจำหน่าย ID ไก่ตันและกล่องสุ่มไก่ตันอีกด้วย อุดหนุนลิงก์ด้านล่างเลยนะจ๊ะ โอเคครับก่อนอื่นเลยนะ ผมจะสอนหาจากบิเซนโตก่อนละกัน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่เกาะที่เราเนี่ยจะต้องมาหาบิเซนโตแล้วนะครับเกาะนี้ผมจะตั้งชื่อว่าเกาะขนมปังนะครับ นี่มันจะมีบอสขนมปังอยู่นะครับบอสตัวนี้เนี่ยจะชื่อว่ามิสเตอร์บิเซนโตนะครับนี่จะถือเป็นอาวุธบิเซนโตเลย ส่วนวิธีการหาบิเซนโตนะครับก็คือให้คุณผู้ชมนะครับฆ่าบอสตัวนี้ให้ตายนะครับและให้ drop มาเป็นบิเซนโต Core อย่างนี้นะครับนี่ rate drop จะอยู่ที่ 30% นะครับสู้ๆครับ drop ง่ายมากๆ ส่วนเทคนิคในการฆ่าบอสตัวนี้ให้ได้แบบต่อเนื่องนะครับก็คือออกเข้าเซิร์ฟ V เรื่อยๆนะครับเซิร์ฟ private ของ map Floppa Pirate นะครับเขาแจกฟรีนะ ดังนั้นสบายๆครับชิวๆนะกับการหาบิเซนโต Core นะครับเมื่อเราได้บิเซนโต Core มาแล้วใช่ไหมให้เรานะครับมาตรงนี้มาหลังเกาะนะครับ ถ้าสังเกตใต้พื้นจะมีเขียนว่าบิงกัสอยู่นะครับ ให้คุณผู้ชมครับ มาหลังเกาะแล้วเดินทะลุมาเลย นี่มันจะเป็นน้ำตกอย่างนี้นะครับ นี่เห็นไหมให้เราเดินเข้ามาตรงนี้ กดคุยกับบิงกัสตัวนี้นะครับ เราก็จะได้มาเป็นอาวุธบิเซนโตเลยนะครับผมนี่ครับอาวุธบิเซนโตรูปร่างหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ให้คุณผู้ชมลองใช้ดูนะครับ ว่ามันคุ้มค่าหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะลองใช้ค่าบอสดูนะตอนนี้ stat ผมมันค่อนข้างจะน้อยมากๆเลยครับ เพราะว่าไม่ได้ฟาร์มเลยพูดตามตรงนะฮะนี่ อาวุธก็ใช้ได้ครับ แต่ว่าถ้าถามว่าดีขนาดนั้นไหมก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นครับ ถือว่ามีดีกว่าไม่มีนะครับ เก็บไว้เนาะสะสมนะครับ เอาไว้แบบลูกๆหลานๆดูนะ หรือเปล่าวะคุณผู้ชม <laughs> ไม่น่าจะเกี่ยวนะ เอาเป็นว่าไปหามาใช้งานกันได้นะครับ ส่วนวิธีการหา Banana Sword นะครับ อย่างแรกเลย เราจะต้องไปที่เกาะตรงนั้นนะ จะเป็นเกาะตรงนี้นี่แหละ เอาจริงนะครับ อยู่หน้าเกาะที่เราอยู่เลยนะ ก็จะว่ายน้ำไปแล้วกันนะครับ นี่ dash ในน้ำตามสไตล์แบบนี้นะฮะ แป๊บๆก็ถึงแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่เกาะลิงแล้วนะครับ เกาะที่เราจะต้องมานะ มีต้นกล้วยเต็มเลย นี่คุณผู้ชมให้เรามาตรงนี้นะ มาหา NPC ที่ชื่อว่า Banana Sword User นะครับ แล้วก็ให้คุยกับหมอนี่นะครับ เราจะต้องใช้เงินด้วยนะครับ 5.2K นะครับ ก็คือ 5,200 นั่นเอง ในการซื้อมาเป็นดาบ Banana Sword นะครับ ผมบอกเลยว่าดาบนี้โคตรดีนะครับ ส่วนวิธีการเปลี่ยนใช้งานดาบนะครับ เลือกได้ตรงนี้เลยนะครับ ตรง Inventory เนาะ ก็บอกเลยดีมากดาบเล่มนี้คุณผู้ชม เป็นดาบที่แบบหาง่ายและดีจัดๆนะฮะนี่ก็อันนี้ครับมัน dash ได้ด้วย แล้วก็ damage เหมือนจะดีกว่าบิเซนโตอีกนะ เอาจริงนะฮะ ดีกว่าบิเซนโตเยอะเลยนะครับ <laughs> โอ้โห ของที่หาง่ายขนาดนี้ ถ้าไม่หามาใช้ก็ยังไงอยู่นะครับ เห็นไหมคุณผู้ชม drop มาเป็นบิเซนโตคออีกแล้วนะครับ drop ง่ายมาก ถ้าดวงดีอะนะ <laughs> ก็ตามนั้นแหละครับคุณผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ อยากให้สอนอะไรเกี่ยวกับแบบนี้นะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างละกันสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบนะครับ ฝากกันกดไลค์คนละหนึ่งที และฝากกันกด Subscribe ด้วยนะครับ ผมก็จะขอบคุณมากๆสำหรับคลิปนี้ไปละจู้บ๊ายบายไปเลยครับ